สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะ เจอกับยายเทพอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีของใช้จากในครัวนะคะ ของเหลือใช้จากในครัวนะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าวแล้วก็เปลือกไข่นะคะ พี่น้อง ใส่แล้วกินแล้วก็บ่ถิ่มเนาะค่ะ เอามาเฮ็ดปุ๋ยเนาะค่ะ บำรุงต้นไม้นะคะ ทุกคนหลังจากที่เบิ่งช่องเพื่อนๆใหญ่ๆเพิ่นเนาะค่ะ ช่องใหญ่ๆเพิ่นก็นิยมใช้กันเนาะค่ะ เปลือกไข่มีประโยชน์นะคะ ทุกคนประโยชน์จั่งใดนั่นก็ อ่า ทุกคนก็สิรู้ดีอยู่เนาะค่ะ ยายเทพก็สิบ่สาธยายอิหยังหลายเนาะ ยายเทพก็เป็นคนรู้น้อยเนาะค่ะ ก็ทำตามเพิ่นเนาะค่ะ ทำตามเพิ่นด้วยอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในครัวเรือนเนาะค่ะ ก็จะมีแก้วนะคะ แก้วหลังจากที่ซื้อน้ำเนาะค่ะ <laughs> อันเขาซื้อน้ำมากินเนาะค่ะ ก็เก็บแก้วไว้ล้างไว้เนาะค่ะ เอามาใช้งานนะคะ พร้อมฝาเนาะค่ะ เพิ่นว่ามันดีเนาะค่ะ ก็เฮ็ดตามเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ มันดีมีประโยชน์ก็ลองดูเนาะ เพื่ออันผู้ใดปลูกพริกก็ว่าพริกขั่วเหนียวบ่ร่วงบ่หล่นว่าซั่นว่าเนาะค่ะ ก็เลยทำเอาไว้ใช้เนาะค่ะ เอาไว้ใช้งานเนาะ ก็ อ่า เป็นประโยชน์เนาะค่ะ ของเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ เหลือใช้ในครัวเรือนบ่ต้อง อันลงทุนเนาะค่ะ บ่ต้องลงทุนซื้อปุ๋ยซื้อปานเนาะค่ะ ลองดู เพราะว่ายายเทพก็เคยทำมาหลายรอบหลายครั้งแล้ว แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ทำคลิปเนาะค่ะ ยังไม่ได้ลง อ่า ลง เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังไม่ได้ทำช่องเนาะค่ะ ก็เลยจะมาขยำเด้อบัดนี้พี่น้อง อ่า มาขยำ มายอง มาให้มันมุนอุ้ยปุ้ยเนาะค่ะ หมุนอุ้ยปุ้ยเลยนะคะ คั้นไปคั้นมาให้เพิ่นละเอียดในถุงนี่แหละเนาะค่ะ บ่ต้องตรงต้องตำมันดอกเนาะค่ะ คร้านหาครก <laughs> ครกก็มีอยู่แต่ว่า อั่น ก็พอได้อยู่เนาะค่ะ ก็พอได้อยู่ มันกรอบแรงเนาะค่ะ ตาก ตากไว้แล้วเพิ่นกรอบ กรอบแล้วก็บ่ยากเนาะค่ะ กำกำกำเพิ่นก็มุ่นก็แหลกเนาะค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ อ่า ตำด้วยครกหินเนาะค่ะ แล้วก็แช่ทั้งเปลือกเนาะค่ะ แช่บ่ต้อง บ่ต้องกำ บ่ต้องให้เพิ่นละเอียดก็มีเนาะค่ะ น้องหลายคนก็ทำกันเนาะ หลายๆช่องก็ทำกัน เราก็มาทำบ้างนะคะ เราก็มาลองดู ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเนาะค่ะ อาจจะทิ้งไปก็เสียเปล่าเนาะค่ะ ก็เอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ยเป็นหยังให้ต้นไม้เราเนาะค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง แก้วก็เตรียมไว้แล้วบัดนี้ ก็คันเอาไว้เป็นหน่วยมันก็สิโอโปะเอเปะเนาะค่ะ มันก็ อ่า เกะกะอยู่เนาะค่ะ เราเฮ็ดให้มันขยำ เราขยำให้เพิ่นอันละเอียดลงเพิ่นก็สิประหยัดพื้นที่เนาะค่ะ เพราะว่ายายเทพก็บ่ได้ใส่กระปุกกระปึกอิหยังเนาะค่ะ ใส่เพื่อภาชนะที่มีอยู่ก็คือแก้วน้ำที่กินเสร็จแล้วก็ล้างไว้เนาะค่ะ ไม่ต้องทิ้งเนาะ ใช้งานเพิ่นให้เกิดประโยชน์ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแก้วก็ใส่ใหญ่เนาะค่ะ เขาเอิ้นว่าใส่หยัง ใส่จัมโบ้ว่าซั่นว่าเนาะค่ะ สมัยก่อนนี่ก็เคยขายน้ำปั่นเกล็ดหิมะเนาะค่ะ ก็สิ อ่า ใส่จักออนจักออนก็ว่าไปเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นไซส์ใหญ่สุดเนาะค่ะ แต่ตอนนั้นยายเทพก็เคย เคยค้าขายเนาะ เคยค้าขายเราก็จะย่อมรู้ดีเนาะค่ะว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ กำไรขาดทุนเนาะ พอถ้าไม่ค่อยดีเราก็เพ่นเนาะค่ะ <laughs> แต่ก่อนนี่ก็ขายอยู่หลายปีอยู่เนาะค่ะ ขายอยู่หลายปีอยู่กำไรดีสมัยก่อนเนาะค่ะ ของบ่ทันแพงเนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นบางคนก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เห็นช้างขี้ขี่ตามช้างจั่งซี้เนาะค่ะ มันก็บ่แม่นท่า เราก็ต้องเบิ่งทิศเบิ่งทางเนาะค่ะ ว่ามันสิไปจั่งใด ไปในมุมใด สิรอดบ่หรือบ่รอดเนาะค่ะ เราก็ต้องรู้จักสังเกตการณ์เนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือน้ำซาวข้าวยายเทพ อั่น รองไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืน ก็สิข้ามคืนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยัง ค่ะ ก็เตรียมไว้แล้วเนาะค่ะ เตรียมไว้แล้วก็เอามาเทใส่กันเนาะค่ะ บัดนี้ ก็จะมีประโยชน์กับต้นไม้เราเนาะพี่น้อง ที่ทำไว้ก็ อ่า มีหลายกระปุกอยู่เนาะค่ะ ตอนแรกๆที่ยายเทพทำไว้เป็นปีแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็ได้ใช้งานแหน่ บ่ได้ใช้งานแหน่ ว่างก็มาเฮ็ดมาใช้ค่ะ บ่ว่างก็เอาไว้ก่อน ก็บ่เน่าบ่เสียเนาะค่ะ ก็ใช้ได้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง น้ำซาวข้าวเราแบบข้นๆเลยเนาะค่ะ ใส่พอประมาณเนาะค่ะ บ่ต้องใส่เต็มแรง เดี๋ยวมันสิปิดฝาบ่ได้เนาะค่ะ ก็ประโยชน์จากในครัวเรานะคะ อย่าไปถิ่ม คนๆจักหน่อยเนาะค่ะ ยายเทพก็เป็นมือใหม่หัดทำเนาะค่ะ ช่องก็น้อยๆหนึ่งเนาะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ ช่องน้อยๆของยายเทพก็ค่อยๆกระดึบกระดึบไปตามเพื่อนๆนี่แหละเนาะค่ะ ก็บ่ทันเก่งเนาะค่ะ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะทุกคน เพิ่นว่ามันดีก็เฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ เฮ็ดเบิ่งดีกว่าจะถิ่มเนาะค่ะ ทิ้งไปก็ไม่เกิดประโยชน์ว่าซั่นว่าเนาะ ก็เอามาทำ อ่า ให้มันเกิดประโยชน์ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรเนาะค่ะ คนต้องแหน่งต้องแหน่งค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิบ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะ ก็เอามาเว้าสู่ฟัง ทำไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่แวะเข้ามา ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สำหรับน้องๆที่เข้ามาใหม่ก็ อ่า เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้ยายเทพเสมอเลยนะคะ ก่อนที่จะโตมันก็ต้องเล็กก่อนนะคะ ก็ เป็นไปตาม เนื้อเรื่องนะคะ เนื้อความเนาะ ค่อยๆทำไป ใจร้อนก็ จะไม่ได้อะไรเนาะค่ะ ก็ใจเย็นๆทำไปเรื่อยๆเนาะ สไตล์ยายเทพก็เย็นอยู่แล้วก็เย็นเข้าไปอีกเนาะค่ะ ก็ไม่ เอ่อ เร่งรีบ ค่ะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเนาะค่ะ ตามสะดวก ค่ะ ก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะ เอาที่สะดวกเพื่อนๆก็เหมือนกันเนาะค่ะ ยายเทพก็เลาะหา เอาที่สะดวกนะคะ เหมือนเพื่อนๆก็เช่นกันเนาะ สะดวกเมื่อไหร่ก็แวะมา ว่าซั่นว่าคิดฮอดกันยามใดก็แวะมาเนาะค่ะพี่น้อง ก็เป็นมิตรภาพที่ดีก่อต่อกันเนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วบัดนี้เราแล้วแล้วเราก็เอาฝามาปิดไว้เนาะค่ะ เอาฝามาปิดไว้ ฝานี่ก็จะไม่ได้เจาะเนาะ เพราะว่า อ่า ซื้อน้ำมาเขาก็ให้หลอดมา แต่ว่า อ่า ไม่ได้ ไม่ได้เจาะเนาะ ไม่ได้เจาะ อันนี้ยายเทพก็ไม่ทราบว่า <laughs> อาจจะเปิดฝาแล้วก็ อ่า ใช้หลอดเนาะค่ะ เพราะว่าปกติจะต้องทิ่มมันก็จะเป็นรูเนาะ แต่อันนี้ไม่ได้ใช้งานก็ อ่า ไม่ได้ทิ่มก็ ไม่ทราบว่าเขาซื้ออะไรมากินเนาะค่ะ ไม่รู้เป็นขนมหรือว่าเป็นน้ำนี่แหละ ยายเทพก็จำความไม่ได้แล้ว เพราะว่าเก็บไว้นานเนาะค่ะ แก้วก็ได้ ค่ะ แต่เทพบางทีเพิ่นก็ซื้อขนมกบกรอบมากินเนาะค่ะ เพิ่นก็สิได้ บางทีเขาก็บรรจุแก้วให้นะคะ อย่างเช่น ข้าวโพด อ่า คั่วนะคะ เขาเรียกอะไร ป๊อปคอร์นเนาะค่ะ ก็สิประมาณใส่แก้วประมาณนี้เนาะค่ะ ค่ะ ก็ปิดฝาให้แน่นเนาะค่ะ ค่ะ ก็ได้แล้วหนึ่งน้ำหมักเป็นน้ำปุ๋ยของเรานะคะ ที่ได้จากครัวเรือนนะคะ ได้จากในครัวเรา ไม่ต้องเสียสตังค์นะคะ ไม่ต้องเสียสตังค์เลย น้ำซาวข้าวเราก็ทำเองนะคะ ไข่เราก็ซื้อแต่ตอนที่ซื้อไข่มาทำกินนะคะ เจียวเสร็จ ทอดเสร็จก็ เก็บไว้นะคะ เก็บไว้แล้วก็เอามาทำปุ๋ยนะคะ บำรุงต้นพืชกันนะคะ พี่น้อง มีประโยชน์ทั้งหมดเลยนะคะ ยายเทพก็จะมีทั้งแบบบดละเอียดไว้แล้วนะคะ แล้วก็อันที่หมักก็คือ อ่า เพิ่งจะขยำไปนะคะ ที่บดละเอียดไว้แล้วก็มีเนาะค่ะ มีเขาก็จะข้นอยู่ข้างล่างนะคะ ข้นอยู่ข้างล่าง ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำหมักเปลือกไข่ของเรากับน้ำซาวข้าวนะคะ ของดีมีประโยชน์ท้ายครัวนะคะ กินดี อ่า ก็ดีต่อคนแล้วก็ดีต่อพืชด้วยนะคะ คนกินมีประโยชน์ พืชกินก็ต้องมีประโยชน์เนาะค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็ หมักไว้ กี่วันก็ว่าไปเนาะค่ะ สะดวกเมื่อไหร่เราค่อยไปใช้งานเนาะค่ะ เรายังไม่สะดวกเราก็ อ่า ปล่อยให้เขา อ่า หมักกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ยายเทพ ตำเนาะค่ะ ตำด้วยครกหินเนาะ ก็จะละเอียดได้ประมาณนี้ แต่อันนี้ขยำด้วยมือนะคะพี่น้อง ค่ะ ก็อาจจะได้ความละเอียดไม่เท่ากันเนาะค่ะ เอาเท่าที่ได้เท่าที่ไหว เราสะดวกแบบไหนเราก็เอาแบบนั้นนะคะ แล้วก็ เอาที่เราสบายใจแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเนาะค่ะ ก็ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ถ้าเราจะไปวิ่งแข่งกับคนอื่นก็ไม่ได้เนาะค่ะ เราก็วิ่งแข่งกับตัวเราเองนี่แหละเนาะ เอาชนะใจตัวเองดีกว่า เอาชนะใจผู้อื่นมันยากเย็นแสนเข็ญเด้พี่น้องเป็นทุกข์ด้วยเนาะค่ะ เอาที่เราสบายใจเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ของใช้หลังครัวของเรานะคะ ได้ประโยชน์เยอะอย่างเลยนะคะ ภาพก็จะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าแล้วแต่แดดแต่แสงเนาะค่ะ มุมมืดมุมสว่าง ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้ยายเทพเสมอเลยนะคะ ขอให้สุขภาพดีมีความสุขกันทุกคนทุกท่านนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย ค่ะ จากพยันตรายทั้งปวงนะคะ ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆกันเด้อจ้ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ